ลำนี้นะครับไปทางพี่แย้มนะครับผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับให้น้ำจิตน้ำใจมาลองมาไล่ให้มาลองมาล่ำนะครับเนาะเป็นลำลองอวยช่วยอวยพรอวยชัยนะครับอวยโชคอวยชัยให้ทางพี่แย้มเจ้าภาพของเฮา
หมอลำก็รู้จักมักย่องเจ้าภาพเด้
นะครับ <laughs>
เจ้าภาพกับมักย่องเด้ปะเนี่ย
เอา
บ่ว่าผู้ใดเด้
เป็นธรรมดาของหมอลองหมอลำครับเป็นธรรมดาพี่น้องเพิ่นท่านมาให้นะครับหมอลำเข้ากับลำตอบแทน
แฟนเพลงคือกัน แซวเอื่อยเราซื้อๆดอกนะครับถ้าบ่มีพยายามมือนี่โอ้ยหลายมือแล้วดิ
ครับ ครับแมนครับผม
นะครับกันนี่ก็ถือว่าโอ้ยได้เดินทาง
ครับพ่อได้
หาอยู่หากินหลายมือเลย
อยู่ได้กินนะครับสืบ
นั่นแล้ว
พ่อได้ต่อลมหายใจ
แม่นข่อยนี้ดอกให้เจ้าล่ำซะ
ครับ <laughs>
ข่อยเบาโดนพี่น้องสิด่าเอา
นะครับผมพี่น้องก่อนสิเขาสู่ทางลองทะล่ำนะครับผมกะล่ำลองอวยพรให้ทางพี่แย้มเจ้าภาพใหญ่ของเฮาและกับพี่น้องผู้เพิ่นนั่งรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับผมวรชัยเตยเสดิร์ดนะครับหรือว่าวรชัยสอนศิลป์นะครับผมนงอานิสานะครับมาลามา
เพิ่นว่าตะกี้ไปเฮ็ดอีหยังอยู่เพิ่นนะเพิ่นว่า
นี่ล่ะพี่น้องผมว่าบุญบนดีบ่มีไผปันแจกมันบ่แยกออกได้คือไม่พากลางครับคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาปุ่นผู้บ่กินเพิ่นว่าคือจังพี่แย้มเฮาเพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับศิลปินหมอลองหมอลำบ่นี้ครับเพิ่นว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่หมายความว่าจังไดครับหมายความว่าท่านเข่าท่านของท่านเงินท่านทองนั่นก็คือการท่านนะครับขอบคุณพี่อังเปาด้วยนะครับเป็นสะพานบุญให้กับน้องๆบ่ดีนะครับผม พลพลาสินทานสิซอยสู้น้ำโย และยามีศัตรูร้ายมาทำลายโตทาน เทวดาดันดาวมาเยี่ยมวละมองธรณีในท้องพื้นแผ่นปัตตภีสาธุเด้อ ขอให้เป็นสักขีคุณพี่แย้มในวันนี้และสุขขีนั้นให้มีสุขตลอดทั่วเด้อพี่เด้อทางครอบครัวและลูกเต้า สบายบางคู่สุขคน ให้มาบันดลให้เย็นตาจะมาลำพ่อแม่นั้นสิทำหน้าวานกาจะมีแห่งว่าไงพงคันว่าลงทุนซื้อคันว่าลงทุนซื้อบัตรเบอร์จะได้ลาย เด้อพี่เด้อเมื่อเอื้อนนี่ ขอให้ฝันเห็นเลขสามโตถ่ายฝันเมื่อแรงเนาะขอให้ฝันเห็นเลขสามโตถ่าย เด้อท่านท่านผู้ท่านและยามสิไปสิมานั้นให้มีผู้เก่งขามเจ้าเด้อคันมีงัวมีควาย ก็มีแต่โตงามงาม อย่าสิเป็นควายตัวมีลาเลนก็ให้เป็นคนหูให้ฟังคำของพ่อแม่ยามเจ้าเฒ่าเจ้าแก่อายุได้ตั้งร้อย ให้ลาน หน่อย ได้ เพิ่งพา โอ้ยให้ล้านน้อยได้เพิ่งพา โอ้ยเด่น น้อยโอ้ ยนี่น้อง